สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่กันอีกหนึ่งรอบ้
เย อ่ะไม่ออกเหรอ
เธอ เธอหมดแล้วหรือเปล่า
อ่ะ
เขย่าหน่อย
อ่ะไม่หมด
โอ๊ยเธอเอ๋ยเอาใหม่เอาใหม่แต้วเอาเข้ามาให้หน่อยเร็วเร็วตึ๊ดตึ๊ดอีกอันหนึง้อีกอัน
เย อ่านี่เลยครับคุณผู้ชม
เอ อ นี่ฉันฉีดให้แทนนี่ อุ๊ย
ไม่ขอ
ทุกคนดิฉันโดนทำร้าย
นี่ เย้
โอเค เย่เย่เย่อะสวัสดีทุกทุกคนกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ กับความเฮฮา กับสายลุงใดๆนะคะวันนี้วันที่
ครับ
สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เย
ยังอยู่เราส้องคนนะครับต้นครับ
จ้ะ ทันค่ะ
ช่องทางการชมก็ยังเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม มีทางช่องเฟซทาง Facebook ครับได้คอมทาง YouTube นะครับ Official นะแล้วก็ทางนี้เลยครับทาง TikTok และ Official เช่นกันนะคุณผู้ชมห้ามพลาดนะ
จ้า
บ่ายโมงตรงเป็นต้นไปนะครับ อยากรู้ข่าวใครก็สามารถดูรายการของเรากันได้ครับ
ครับผม
Okay.
วันนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะทำอะไรกันอยู่เออคอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะเพราะว่าเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันที่หลายๆคนยังมีการปาร์ตี้สังสรรค์ยังมีการรวมญาติใดๆนะคะทุกคนค่ะหรือใครก็ตามอาจจะมีการพักผ่อนชิลๆกันอยู่เออสำหรับวันนี้นะคะเพื่อเตรียมพร้อมในวันพรุ่งนี้คือวันที่สามแล้วบางที่ทำงานเนี่ยเขาก็มีการทำงงทำงานกัน
อ่า อ่า
หรือบางที่ก็ยังหยุดอยู่มีอะไรเข้ามาทุกคนมีคนก่อกวนดิฉันค่ะ เออนะคะอ่ะส่วนในเรื่องของวงการบันเทิงบ้านเราโอ้โห พี่น้องดาราหลายๆท่านก็ยังคงพักผ่อนอยู่ต่างประเทศนะคะรวมไปถึงไปชิลๆกันนี่ยังไม่กลับกันมานะคะทุกคนค่ะอาจจะมีการใช้ชีวิตแบบ
อ่า
slow life กันนะคะที่ต่างจังหวัดแต่พวกเราค่ะก็ไม่พลาดนะคะที่จะนำความพิเศษมาฝากทุกๆท่านอีกเช่นเคยค่ะกับสกู๊ปเด็ดๆสกู๊ปพิเศษนะคะวันนี้เนี่ยมีสองเรื่องราวด้วยกันค่ะให้ทุกๆท่านได้เตรียมตัวนะคะสำหรับปีนี้เพราะเรามีในเรื่องของหนังเออรวมไปถึงละครที่น่าดูกันด้วยจ้า
อ่า ครับอย่างที่บอกว่าหนังเนี่ยห้ามพลาดเลยคุณผู้ชมเพราะเรามีสกู๊ปนะครับสายวายเตรียมเหมาโรงหนุ่มหล่อลงจอเงินในปีนี้นะเรียกว่าในปี
อื ม
สองพันยี่สิบสาม นะครับสาววายห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่ามีหนังไทยสุดฟินให้คุณผู้ชมได้ดูนะเพราะว่าหนุ่มๆจากซีรีส์วายเนี่ยเขาได้มาเล่นหนังกันอ่าจะมีเรื่องไหนจะมีเรื่องใครบ้างนะห้ามพลาดนะคุณผู้ชม
จ้ะ ครับผ
หนังจบไปแล้วครับทานก็มีเรื่องละครที่เราต้องจับตาในปีนี้เพราะว่าแต่ละสถานีนะครับจัดเต็มนะครับละครฟอร์มปังฟอร์มยักษ์บอกเลยว่ามีหลายเรื่องมากที่สำคัญนะมีทั้งการกลับมาของคู่จิ้นนะครับแล้วก็เคมีใหม่นะครับห้ามพลาดเช่นกันนะคุณผู้ชมอ่ะอย่าช้า
ม อืม จ้ะ อืม เออ จ้ะ
Okay.
เราไปดูกันเลยดีกว่าครับเย้
ไปเล ย
รีโมทไม่ เปิดโผละครฟอร์มยักษ์น่าจับตาแห่งปีกระต่าย ทุบได้ทุบ ปีที่ผ่านมาละครหลายเรื่องประสบความสำเร็จ และถูกเคาะให้เป็นละครความหวังของสถานี มาในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ละช่องก็สู้กันยิบตา ชนิดที่ว่าทุบได้ทุบ แต่จะมีเรื่องไหนกันบ้างตามไปดูพร้อมกัน เริ่มจากช่องวัน สามสิบเอ็ด ยกให้เรื่องนี้เลย พนมนาคา ผลงานของสันสีแก้วหล่อ ที่จะพาคุณไปพิสูจน์เรื่องราวลี้ลับของดินแดนพญานาค นำแสดงโดยกรีนอัษฎาพร และตรีพรพัฒน์ ไปต่อที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า กับการรีเมคผลงานดังอย่าง My ไอ ดี is Gangnam Beauty ในรูปแบบเวอร์ชั่นไทยแลนด์ คว้านางเอกสาวสวยใบเฟิร์นพิมชนก ประกบคู่หนุ่มหล่อวินเมธวิน กับเรื่อง Beauty Newbie หัวใจไม่มีปลอม ด้านวิกสามพระรามสี่จัดให้แบบจุกๆ พรหมลิขิต การพบกันอีกครั้งของคู่จิ้นอเจ้า โป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานีและอีกหนึ่งเรื่องก็น่าติดตามกับผลงานฟอร์มปัง ดวงใจเทวพรหม ภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ที่มี ห้า เรื่องจัดเต็มความสนุก ซึ่งเรื่องแรกจะเปิดตัวปังได้อีกหรือไม่กับละออจันทร์ การพบกันของกลัฟและจีน่าก็คงต้องติดตามกันนะคะ ส่วนฟากฝั่งวิกหมอชิดน่าดูมากแม่ กับลมพัดผ่านดาว ที่คว้านางเอกสุดปังของเมืองไทย อั้มพัชราภา ประกบคู่สองหนุ่มเข้มหัสวีและติ๊กเจษฎาพร นอกจากนี้ยังมีเพตรานฤมิตร ผลงานฟอร์มยักษ์ของสถานี การกลับมาคู่กันอีกครั้งของไม้ภัทรเดชและมุกมุกดา ด้านคอละครบู๊มีมาให้ดู คือแม่โค้ง ที่ได้มิกทองระยะกลับมาคู่กับเปรี้ยวทัศนียาอีกครั้ง ข้ามฝั่งไปที่ช่องแปดกันบ้าง ศึกเสน่หาไกลทองชลวัน ละครแนวโรแมนติกแอคชั่นแฟนตาซี การพบกันของไอซ์ปรีชยาในบทบาทตะเภาทอง ประกบคู่หนุ่มสุดฮอตโอมทิติวัฒน์ในบทชลวัน พร้อมกับกอล์ฟอนุวัฒน์ที่ต้องมาปะทะฝีมือปราบจระเข้ในบทไกลทอง และนี่ถือเป็นเพียงน้ำจิ้มเท่านั้น ยังมีผลงานปังๆอีกเพียบเลยล่ะค่ะในปีนี้ ต้องบอกเลยว่ากำไรตกอยู่ที่คนดูจริงๆ ชอบเรื่องไหนรอติดตามเรื่องอะไรก็ห้ามพลาดเชียวนะคะ เหมาโรงรอเลย สิบ เรื่องต้องดูหนุ่มดังซีรีส์วายเปลี่ยนโหมดลงจอเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องบอกเลยว่าตอนนี้มีนักแสดงหนุ่มที่แจ้งเกิดมาจากซีรีส์วายกันหลายคนมาก ดูได้จากกระแสต่างๆทางโซเชียล การติดเทรนด์ Twitter งานพรีเซนเตอร์ ดังนั้นในปีนี้สาววายไม่ควรพลาด เตรียมตัวรวมกลุ่มเหมาโรงกันได้เลยจ้า เพราะหนุ่มๆที่ดังจากซีรีส์วายมีคิวจะลงจอเงินแล้วนะจ๊ะ แต่ไม่ใช่วายทุกเรื่องนะคะ ส่วนจะมีเรื่องไหนกันบ้างตามมาส่องกันเลย เริ่มต้นกันที่ไบรท์วชิรวิทย์ที่โคจรมาพบกับซุปตาสาวสวยยายาอุรัสยา ในหนังเรื่อง The Interest ผ่อนรักนอกระบบ ที่ดูจากชื่อเรื่องแล้วอาจจะเหมือนเป็นหนังรักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นสิ่งตรงกันข้าม เพราะนี่คือหนังดราม่า thriller ผสมความโรแมนต์มาต่อกันที่คู่จิ้นคู่นี้ ไมค์อโป จากมาเฟียสุดเท่ใน KinnPorsche The Series ขอเปลี่ยนโหมดมาเล่นหนังพีเรียดย้อนยุค โชว์ความสวยงามของนาฏศิลป์ไทย ซึ่งไมค์รับบทเป็นมือตีตะโพน ส่วนอโปมาในบทบาทของตัวละครนางรำ ถึงแม้ว่าตอนนี้ทางค่ายจะยังไม่ออกมาประกาศชื่อหนังอย่างเป็นทางการ แต่ก็ทำให้ แฮชแท็ก ไมค์อโป มีหนังพีเรียดพุ่งติดเทรนด์ตลอด ส่วนความน่ารักความ cute ของคู่จิ้นซีนุนิวก็ไม่แผ่วเหมือนกันค่ะ เพราะทางค่ายเพิ่งจะเซอร์ไพรส์ออกมาประกาศกลาง line up สองพันยี่สิบสาม ว่าจะมี Special Movie โปรเจกต์หนังเรื่องแรกของซีนุนิว ให้แฟนคลับได้ดูกัน งานนี้บอกเลยว่าได้ฟินกันแบบคูณสองแน่นอน แต่ทางค่ายขออุบไว้ก่อนนะจ๊ะ ต่อกันที่เซนต์สุภพงศ์กับหนังสยองขวัญที่มีชื่อว่า Death is All Around ที่งานนี้การันตีความขนหัวลุกโดยผู้สร้างตายโหง โดยในเรื่องเซนรับบทเป็นยมทูตแตง ถือว่าน่าสนุกมากๆ จากหนุ่มธรรมะธรรมโมต้องกลายเป็นยมทูต รวมด้วยฝนสนันทฉัตร แพรวานิชาพัฒน์ เขื่อนภัทรดนัย รวมถึงรุ่นน้องในค่ายอย่างเซ้งวิชัย และสำหรับโอมณนนท์คู่จิ้นจากซีรีส์แค่เพื่อนขับเพื่อน Bad Buddy Series ก็จะมาสร้างรอยยิ้มอีกครั้งกับเรื่อง My Precious รักแท้โคตรลืมยาก ซึ่งยังมีชิมอนวชิรวิทย์และนีโอไตร มาเสริมทัพความสนุกให้เพิ่มขึ้น สำหรับเรื่องนี้มีการเปิดตัวโปรเจกต์มานานแล้ว แต่เพราะพิษโควิด สิบเก้า เลยทำให้การถ่ายทำล่าช้าลง คาดว่าปีนี้จะต้องลงจอให้แฟนๆได้ดูแน่นอน ส่วนวอวนรัตน์ก็จะมีหนังเรื่องตาคลีเจเนซิส หนังแนวไซไฟทะลุโลกข้ามจักรวาลของผู้กำกับมะเดี่ยวชูเกียรติ จากรักแห่งสยามและ สิบสาม เกมสยอง นำแสดงโดย พอลล่าเทเลอร์ ปีเตอร์คอปไดเรนดอล และเจนจิราพงษ์พัฒน์ มาต่อกันที่ภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหุ่นพยนต์จากค่าย Five Star ที่ได้ สาม นักแสดงหลัก ภูวินตั้งศักดิ์ยืน อัพภูมิพัฒน์ และนิกคุณทิพย์ทำเอาแฟนๆ ให้ความสนใจอย่างล้นหลาม และภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ผู้กำกับฝีมือดี ไม้ผู้กำกับจากเรื่องพี่นาคมานั่งเก้าอี้กำกับในเรื่องนี้ค่ะ และสำหรับแฟนคลับคนไหนที่รอดูหนังของหนุ่มสุดคิ้วฟุกณทัศน์ ปีนี้ได้ดูแน่นอนกับทีซิสอมตะพันสยอง เรื่องราวของการตามหาสมุนไพรชรวัน นำพาให้กลุ่มนักศึกษาคณะพฤกษาศาสตร์ปีสี่ไปเผชิญหน้ากับจระเข้ดึกดำบรรพ์หนังไทยแนวเขย่าวขวัญแฟนตาซี นอกจากมีฟลุกแล้วยังมีออกัสวชิรวิทย์และพลอยสอนนรินทร์อีกด้วย ส่วนกันอรรถพันธ์ก็ได้เวลาเปลี่ยนโหมดจากซีรีส์มาลองเล่นหนังกันบ้าง กับเรื่อง The Snake Queen สาบอสรพิษ หนังแนว thriller แอคชั่นแฟนตาซี ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตำนานงูเกงกองจากประเทศกัมพูชา และตำนานพระเจ้ากรีกอย่างเมดูซ่า ซึ่งเรื่องนี้กันจะได้ประชันฝีมือกับนักแสดงชื่อดังมากมาย ทั้งอนันดาเอเวอริงแฮม แพทริเซียกู๊ด กอล์ฟพิชยะ ปิดท้ายกันที่สองหนุ่มคู่จิ้นชาฮับมารุตและเบสวิทวิน จากซีรีส์คืนนั้นกับนายดาวเหนือ Check Out the Series ที่รอบนี้เขาทั้งคู่จะกลับมารับบทบาทนายกับดาวเหนืออีกครั้งในเวอร์ชันหนัง Check Out the Movie ที่มีการปล่อย trailer ออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกันแล้ว มีแต่เรื่องเด็ดๆ น่าดูกันทั้งนั้น ฉะนั้นพวกเราห้ามพลาดเลยนะคะ
ก็ขออวยพรนะคะให้กับแฟนๆดาราเดลี่นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ขอให้เป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆทั้งปวงนะคะ แล้วก็ใครเดินทางไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ แล้วก็ไปเที่ยวอย่างมีความสุขด้วยค่ะ
Happy New Year นะครับ ชาวดาราเดลี่ทุกคน ก็ขอให้ชาวดาราเดลี่ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ถ้าใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ที่สำคัญเมาไม่ขับนะครับ แล้วเจอกันนะครับ Happy New Year ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมหนานี้นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆ ไป จะไปเที่ยวไหนก็ขอให้ take care ตัวเองหรือว่าระวังระวังกันด้วยนะครับ ก็ขอให้ปีหน้ามีความสุขกันเยอะๆ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกอย่างนะครับ
สวัสดีปีใหม่ดาราเดลี่นะครับผมมิวสุภสิทธิ์ครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับผมครับผมก็ให้ทุกคนเนี่ยเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับผมก็กลับมาเจอกันด้วยนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ
ค่ะปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีปีใหม่นะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยเฮงๆรวยๆค่ะ
ครับผมก็สำหรับแฟนดาราเดลี่นะครับ ถ้าชมก็ขอให้มีแต่ความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
สวัสดีครับดาราเดลี่แล้วก็แฟนๆทุกคนนะครับ ปีใหม่ปีนี้ขอให้มีความสุขนะ ขอให้สมหวังในทุกๆเรื่อง แล้วก็เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ มีแต่รอยยิ้มนะ มีแต่ความรัก มีแต่ความจริงใจเข้ามานะครับ
โหเรียกว่าเห็นแบบว่าละครแต่ละเรื่องเหมือนในปีนี้น่าดูมากบอกว่าปีปอมฟอร์มยักษ์ก็ใช่นะฟอร์มปังก็น่าดูนะ
อืม จ้ะ เออ
นี่เลยครับที่เราดูมาคัดมานะเริ่มจากวิกหมอชิตกับท่านเพตานฤมิตเป็นละครฟอร์มยักษ์นะ
อื ม ๆอืม
เรื่องนี้นะครับกลับมาคู่กันอีกครั้งของไม้พระเดชกับสาวมุกดานะ
อืม
ฟากฝั่งวิกสามพระรามสี่ก็มีนะครับดวงใจเทวพรหมมีหลายคู่ห้าคู่ชูชื่นนะแต่ที่น่าจับตาเรามองว่าเป็นเรื่องนี้ละออจันทร์
โอ้ โอ้ อืม
นำแสดงโดยกัฟคณาวุฒิแล้วก็สาวจีน่านั่นเองคุณผู้ชม
จ้ะ
และอีกหนึ่งเรื่องไม่พูดไม่ได้ครับกับพรหมลิขิต
เออ
การกลับมาของโป๊ปเบลล่าจะฟินจะอะไรครับห้ามพลาดนะ ทางช่องวันก็มีมาเช่นกันนะครับกับเรื่องนี้พนมนาคาเรื่องราวบอกว่าสุดลี้ลับที่มีเรื่องราวของพญานาคมาเกี่ยวข้องนะครับการพบกันของหนุ่มตีพรพัฒน์แล้วก็สาวกินอัษฎาพร
อืม ๆ จ้ะ
ฟากฝั่งช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า ก็ห้ามพลาดนะนำมารีเมคเป็นเวอร์ชันไทยแลนด์นะครับนั่นคือหัวใจไม่มีปลอมนำแสดงโดยวินเมธาวินแล้วก็สาวใบเฟิร์นพิมชนกช่องแปดก็น่าดูมากครับคุณผู้ชมนั่นคือเรื่องศึกเสน่หาไกรทองชาละวันนะครับการพบกันของสาวไอซ์ปรีชยาแล้วก็หนุ่มโอมทิติวัฒน์นะบอกเลยว่าแต่ละเรื่องนะปังแน่นอนเรตติ้งมาอย่างแน่นอนห้ามพลาดนะครับคุณผู้ชม
เออ อืม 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 จ้า อ่ะ มีฝากฝั่งของละครแล้ว หนังที่เรานำเสนอไปก็น่าดูไม่แพ้กันเลยค่ะทุกคนคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้องมายอาโป
โอ
โอ้โห เรื่องนี้เป็นห้นังพีเรียดค่ะทุกคนคะ แต่เขายังไม่บอกชื่อเรื่องนะ เพราะฉะนั้นอดใจรอกันก่อน หรือว่าจะเป็นในส่วนของน้องซีกับน้องนุนิวนี่เขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบ Special Movie เช่นกันนะคะ เป็นโปรเจกต์หนังเรื่องแรกของทั้งคู่ แต่เช่นเดียวกันเขาก็ยังมีการอุบเอาไว้ก่อน
อ
เออแล้วก็มีหนังของน้องไบรท์นะคะ
ื ม
ประกบคู่กับคุณยาย่าเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ใน The Interest ค่ะ พรรักนอกระบบนั่นเอง โอ้โห เรียกว่าน่าดูในทุกๆเรื่องเลยนะซิดนะปีนี้โห
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดเอง ค่ายละคร ค่ายหนัง ค่ายเพลงต่างๆนะ
ใช
เขาก็เรียก่ว่าจัดหนักจัดเต็มเพื่อแฟนๆจริงๆค่ะ
อ่าเอ้ยอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคุณผู้ชมห้ามพลาดนะเรียกว่าโค้งสุดท้ายกันนะครับกับกิจกรรมโหวตครับดารี่โพลนะครับครั้งที่สี่นะที่เรานะครับเปิดโหวตนะครับกับนี่เลยหัวข้อที่คุณต้องโหวตนะนั่นก็คือที่สุดแห่งปี
Okay.
สองพันยี่สิบสอง นะครับดารี่สองพันยี่สิบสองนั่นคือโหวตกันมาเยอะๆเลยนะโหวตตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่เจ็ดมกราคมนะครับบอกเลยมีหลายสาขามากน่าโหวตมากนะมีทั้งละครซีรีส์สุดปังที่สุดแห่งปีคู่จิ้นสุดฟินแห่งปีเราก็มีนะเพลงฮอตที่สุดแห่งปี
อืม จ้ะ
ดารานักร้องหญิงสุดปังขวัญใจมหาชนที่สุดแห่งปีดารานักร้องชายสุดปังขวัญใจมหาชนที่สุดแห่งปีกระแส
อืม
fever ที่สุดแห่งปีบุคคลไทยที่น่าชื่นชมที่สุดแห่งปีโหวตกันมาเยอะๆนะกติกาก็ง่ายมากคุณผู้ชมเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook หรือ Google หรือว่า Gmail นะกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน
จ้ะ
โหวตได้นะ ไม่จำกัดเลยนะแต่ว่าโหวตได้คนละหนึ่งชั่วโมงต่อครั้งเออ
อืม คนละหนึ่งชั่วโมงอีกแล้ว <laughs> เราจะรัวเลยเหรอ
คนละครั้งต่อหนึ่งชั่วโมงนะคุณผู้ชมโหวตฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะลุ้นรับตั๋วรางวัลปังมากนะครับกับภาพยนตร์นี่เลยจากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์จำนวน ยี่สิบ รางวัลรางวัลละสองที่นั่งนะครับหมดเขตวันที่เจ็ดนะครับแล้วก็เราจะประกาศผลผู้โชคดีวันที่สิบมกรานะครับห้ามพลาดนะคุณผู้ชมโหวตกันเยอะๆโค้งสุดท้ายจริงๆคะแนนตอนนี้ก็แบบว่ามีการนำกันบ้างผลัดกันสูสีนะเออยิ่งโหวตมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับ
จ้ะ ครับผม เออ ค่ะ
Okay.
โอเคค่ะ ทุกทุกคนค่ะ วันนี้นะ เราก็มาส่งมอบความสุขให้กับทุกคน มอบความสารข่าวบันเทิงให้นะสำหรับวันนี้พวกเราและทีมงานหมดเวลาแล้ว
อ่า
เออส่งส่งเขากินข้าวหน่อยดีกว่าวันนี้ให้ให้ซิส่งหน่อย
วันนี้นะครับเป็นมื้อที่บอกทุกคนต้องกินข้าวกันเพราะว่าบางคนเดินทางกลับไงเที่ยงแล้วก็สามารถเบรกได้ตามปั๊มตามห้างนะก็สามารถกินกันให้เต็มอิ่มและที่สำคัญบางคนกินอิ่มแล้วก็ตาจะหลับไง
เออ อ่า เออ ตาปือตาปือง่วงง่วง
ตาปลือใช่ไหมถ้าง่วงแล้วก็อย่านอนหลับนะครับต้อง ไม่ทำง่วงแล้วก็อย่าขับ
เออ
นอนหลับกันได้นะคุณผู้ชมเออยังไงก็ติดตามรายการของเรากันได้นะครับ
ถ้าฉันฟังอยู่ฉันก็คือแบบถ้าง่วงกำลังจะหลับแล้วอย่าหลับตื่นเลยทุกคนค่ะ
ยังไงก็เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็พบกันใหม่กับรายการของเราพรุ่งนี้มีให้คุณดูอย่างแน่นอนครับ
จ้ะ อืม จ้าโอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้
ที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ของคุณคือใคร ร่วมโหวตสนุกๆกับกิจกรรมส่งท้ายปี ดาราเดลี่โพลบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท daradaily โหวต ดอท คอม ลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ยี่สิบ รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง โหวตฟรีตั้งแต่วันนี้ถึง เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศรายชื่อผู้โชคดี สิบ มกราคมศกหน้า แล้วมาลุ้นกันกับดาราเดลี่ที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง มาร่วมสนุกด้วยกันเยอะๆนะคะ